วันนี้ก็มาตัดแต่งใบนะครับ เนื่องจากโดนลมหัก แล้วก็ กล้วยของเราก็มีอายุครบ 9 เดือนแล้วนะครับ นี่มาดูครับปลีเริ่มออกมาแล้วครับปลีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ ต้นแม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากติดแล้งมานานนะครับ แล้วก็นี่ไงนะครับ ใบสั้นแล้ว นี่ปลีอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ นี่ต้นนี้ก็ เราจะไว้ต้นนี้นะครับ ต่อไปชุด2ของเราคือ ต้นแม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะติดแล้งมายาวนานกว่าจะได้รับฝน ก็นี่หวังชุด2นะครับ ชุด2แล้วก็ชุด3นะครับ ผมจะไว้ยังไงอ่ะ ต้นแม่6 เดือนแล้วก็ไว้ หน่อที่1ขึ้นมานะครับ แล้วก็เว้น3 เดือนก็ไว้หน่อที่2นะครับ ตอนนี้คือถ้าต้นแม่ปลีออกมาแล้วนะครับ นี่ปลีอยู่ที่ปลายยอด ทิศทางหน่อเราก็ต้องไว้ตรงกันข้ามนะครับ ส่วนหน่อที่3ผมจะให้ขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เริ่มไว้ได้แล้วนะครับ นี่ต้นแม่ ตัดแต่งทาง แล้วก็ ชุดนี้ผมแลแล้ว จะเป็นกาบขาวโชควิเชียรนะครับ น่าจะไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับนี่ไงออกมาแล้วครับใบสั้น หน่อที่2ส่วนหน่อนี้หน่อที่3นะครับรอยปาดแล้วขึ้นมาใหม่นะครับ ไว้3หน่อครับ ต้นแม่ก็ไม่น่าตัดแต่งทางเพิ่มแล้วนะครับ เนื่องจาก ตัดแต่งมากแล้วนะครับ เพราะรอยลมตีมั่งรอยแมงกิน หาดมั่งครับ เราก็แต่งไปเรื่อยๆเลยครับ ชุดกลางนี่เพิ่งแซมใหม่นะครับ ผมจะปลูกชุดข้างก่อนแล้ว ชุดกลางก็ได้ประมาณ6 เดือนได้นะครับ นี่ออกมาแล้วด้วยครับ นี่เราจะไว้ต้นแม่มาดูต้นแม่ก่อน นี่อันนี้ยังครับปลีออกมาแล้ว ไม่น่าจะเกิน6 ถึง 7 หวีนะว่า แล้วก็หน่อที่1ครับ นี่เราจะเอาหน่อนี้ไว้ ต่อไปชุด2ของเราจะสวยงามนะครับกาบขาวโชควิเชียรหน่อที่1หน่อที่2 3ข้างหลังไว้ตรงกันข้าม แล้วก็หน่อที่4เราไว้ไม่ได้นะครับ เพราะก็ดึงสารอาหารจากแม่ ก็เลยปาดทิ้งซะ มาดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็หน่อนี้ไม่เอาไว้นะครับ หน่อที่4ปาดทิ้งนะครับ ไว้3หน่อ นี่ใบสั้นแล้วทั้งนั้นนะครับ
สี่
นี่อีกนะครับ
สี่ต้นรวมต้นแม่
รวมต้นแม่ให้ได้4ต้นนะครับ นี่ชุดกลางเริ่มสวยๆแล้วนะครับ นี่จะเป็นต้นแม่1 2 3ต้นหน่อนี้ไว้ได้นะครับ4
เพิ่งขึ้นนะลูก
เพิ่งขึ้นเนี่ยเราไว้ตรงกันข้ามนะครับ เวลาไว้หน่อครับ แล้วก็ต้นแม่เขาก็ไม่ต้องค้ำนะครับชุดนี้เพราะเขาเตี้ย ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ส่วนนี้มาแล้วครับต้นแม่ ตอนนี้ก็สวยนะครับหลุดมาได้ไงไม่รู้ตอนนี้ ได้รับน้ำสมบูรณ์ครับ ส่วนต้นนี้ก็9 เดือนแล้วนะครับยังเต้า ต้นเล็กอยู่นะครับไม่เสมอกันทุกต้น
อันนี้ ขี้วัวค่ะ พอโรยทั่วพื้นดินเลยใช่ไหม
หนึ่งตอนนี้ยังต้องออกประมาณ2ใบครับ1 2 3แล้วก็4รวมต้นแม่นะครับ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้1 2 3 4นี่ครับ รวมหน่อนี้ไว้ นี่เริ่มสวยๆนะครับ โดนแมลงกัดกินก็ไม่ต้องไว้นะครับใบก็จะขึ้นมาใหม่นะครับดูเราก็ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวไว้นะครับ เหมือนกัน หน่อที่5ขึ้นมาแล้วแต่เราไม่ไว้นะครับนี่เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้เพิ่งแซมไม่นานทีนะครับเนื่องจากที่ดินยังว่างอยู่นี่มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ไงปลีออกมาแล้วนิดเล็กจังแล้วต้นนี้
อืม
เล็กดาวตุงคิดได้ครับ
ปีเล็ก
ตอนนี้ด้วยตอนนี้ก็ใบสั้นแล้ว ตอนนี้ก็ ทำท่าเคสแล้วนะครับกินลูกครบไปเมื่อกี้ นี่ออกมาแล้วครับ นี่ต้นแรกของเรานะครับ <laughs> เล็กจังเดี๋ยวว่า1 2 3 4 5 6 7 8 8หวีนะครับแต่ผมไว้7หวีเพราะ8หวีหวีที่8เขาจะออกมา3ลูกนะครับเลยไม่ไว้นะครับเพราะต่อไปถ้าชั่งน้ำหนักเขาก็ตัดทิ้งหมดเลยนะครับ นี่เรามาแต่ง ทางด้วยมีดทำครัวนะครับนี่แถวนี้
ส่วนมากต้นลูกมันจะดีกว่าต้นแม่นะพ่อนะ
นี่ก็ออกสัก ใบก่อนนะครับนี่ใบสั้นแล้วตอนนี้สวยงามมากเลยครับตอนนี้น่าจะถึง8 ถึง 9หวีนะครับ1ต้นนี้ต้นที่2นะครับ3หน่อที่4ยังไม่มานะครับ
แล้วต้นไหนมันมะลิอ่องบ้างอะ
มะลิอ่องชุดนี้ไม่มีนะครับจะเป็นกับขาวโชควิเชียรทั้งแปลงนะครับมะลิอ่องจะอยู่อีกแปลงนึงครับฝั่งนู้นครับมะลิอ่อง นี่ตอนนี้ก็สวยแล้วนะครับ นี่ครับเทคนิคการปลูกกล้วยนะครับแต่ว่าของเราไม่มีระบบ สปริงเกอร์นะครับต้องต่อน้ำรดกับโขงเอานะครับก็ <coughs> ติด แข่งกีฬาภายในกีฬาอำเภอไป4 เดือนเต็มๆนะครับทิ้งไว้ครับแล้วก็ มาบำรุงใหม่นะครับแต่ว่าก็ อย่างที่ตั้งไว้คือเอาชุดนี้นะครับผมเอาชุด2ชุดลูกของเขานะครับนี่สมบูรณ์แข็งแรงมากครับจะเอาชุดนี้ต่อไปชุดที่2ของเราจะสวยงามมากนะครับ แล้วก็ต่อไปมันจะสวยไปเรื่อยๆเพราะผมปลูกลึกเป็น30 เซนติเมตรนะครับหรือ1ไม้บรรทัดนี่ครับก็1แขนนะครับ1ข้อศอกเลยปลูกลึกมากเลยครับส่วนต้นนี้นี่นะครับนี่ของเขามาแล้วแต่ต้นนี้ไม่ใช่ ต้นนี้รอดตายมาเลยออกแฝดนะครับ บายก็ตัวลาไปก่อนนะครับ
ตั้งให้ดีเลยลูก ได้ เอาเลย แต่เดี๋ยวโกย ช่วยกันโกยเสร็จเดี๋ยวแม่พาไปซื้อติมหนึ่งแท่งได้ไหมครับ ฉันเล่นอะไรครับ หนูเล่นรถกากระไรในครอบครัวเหรอ <laughs> อ๋อ ช่วยพ่อไหม ช่วยไหม
รีบหนีกันเถอะครับข้างบนมันจะไม่ไหวแล้วเร็วๆฝนจะมาไหนดูหน้าหน่อย
ดังๆเลยฝนอะไรนะ
ไอ้ยา วันนี้น้องได้กี่วัวกี่สอบลูก
ฝนอะไรนะ
ฝนกำใกล้มาแล้วนะครับว้าวมาเลยคิดถึงอยู่พอดี
ฝนตกฝนตก ตั้งไม่เลย ไป
ไอ้ยายิ้มมาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ไป